ครับท่านผู้ชมครับภารกิจการเยี่ยมเยียนโรงเรียนมุสลิมนะฮะภาคพื้นที่อันดามันนะฮะวันนี้เราก็มาสุดท้ายกันที่โรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธินะครับหลังจากที่ผมเนี่ยครับกับน้องน้องฮาวา น้องฮุดานะฮะได้พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนแล้วนะฮะไปดูถึงกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็ต้องต้องดูว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะมันเกิดจาก การประชุมของผู้บริหารนะฮะที่จะออกมาอย่างไงบ้างแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์ซากีเรืองสมุทรนะฮะ กัลยาณมิตรแห่งอันดามันนะฮะพร้อมกับน้องชายของท่านอาจารย์อับดุลรอฮ์มานเรืองสมุทรนะฮะซึ่งอาจารย์ซากีเนี่ยเป็นผู้จัดการแล้วก็อาจารย์อับดุลรอฮ์มานเป็นผู้อำนวยการพร้อมทั้งเป็นผู้รับใบอนุญาต ผมก็คงจะยิงคำถามไปที่อาจารย์ซากีนะครับ อยากจะให้อาจารย์ซากีเนี่ยได้แนะนำตัวก่อนดีกว่าก่อนจะยิงคำถามกันนะฮะเชิญฮะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมซากีนะครับซากีเรืองสมุทรก็จริงๆแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนทำงานกันแรกๆเนี่ยก็รู้จักในฐานะบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์กำปง
ครับ ครับ กำปงใช่
และก็ครูสอนสันติชน
ใช่
นะฮะแล้วก็นักแปลบ้าง
ครับนักข่าวของทางนำ
นะครับนักข่าวของทางนำบ้างหรือว่างานในด้านอื่นๆที่ทำหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรสังคมสงเคราะห์อย่างเช่นยมท
ครับ
หรือว่า มูลที่เอเชียเป็นต้น
ชมรมชมรมมุสลิมเกษตรนี่ทำให้ผมได้ได้เจอกับท่าน
ครับ ครับผม
นะฮะ
ก็อันนั้นก็เป็นงานแต่ว่าในตอนเรียนในตอนทำงานตอนปฏิบัติการเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาทำโรงเรียน
มาอยู่ในวงการการศึกษา
ครับไม่เคยคิดเลยนะฮะจนกระทั่งบาบาของเราเนี่ยบาบาอับดุลมาลิกเรืองสมุทรเนี่ย
คือคุณพ่อ
ใช่ฮะก็ประชุม
ครับผม
ลูกหลานรวมจนถึงคณะศิษย์เก่าว่า
อืม
มีความเป็นไปได้ไหมปอเนาะดั้งเดิมที่เป็นที่ในการอบรมบ่มเพาะจิตวิญญาณทางศาสนาอิสลามให้กับคนอันดามันที่บ้านแหลมสักแห่งนี้
ครับ
จะส่งต่อไปยังคนรุ่นสมัยใหม่เนี่ยได้ยังไง
อืม
ตอนนั้นเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะ
ครับ
ก็หมายถึงว่า
แสดงว่าก่อนหน้านี้นี่ท่านท่านทำปอเนาะอยู่
บาบอถามว่า ใช่ฮะใช่ใช่
ท่านทำปอเนาะมากี่ปีแล้วครับ
ทำปอนอมาประมาณเกือบสี่สิบปี
เกือบสี่สิบปีแล้วนะฮะเป็นเป็นชื่อปอเนาะว่าอะไรครับ
นะฮะ แล้วก็ ปอเนาะแหลมสักหรือมิสบาฮุดดีนปอเนาะมิสบาฮุดดีนนะฮะในชื่อภาษาอาหรับเนี่ยชื่อปอเนาะมิสบาฮุดดีน
เอาชื่อปอเนาะแหลมสักเลย มิสบาฮุดดีน อ๋อ ครับ
ก็ท่านก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะฮะ
ครับ
ในช่วงที่ท่านตั้งคำถามเนี่ยเราก็ลูกหลานเนี่ยก็คิดกันหนักบอกว่า เราจะทำต่อไหมเพราะว่าการงานที่เราทำเนี่ยก็ได้รับใช้สังคมอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ได้ช่วยเหลือได้ดูแลสังคมกันอยู่
ครับ
นะ ถ้าเริ่มงานนี้ก็ต้องมีตัวหลักที่จะต้องมาจัดการถ้าเราเปิดโรงเรียนและก็เราทำโรงเรียนแบบเก่าเนี่ย
อืม
เราอย่าทำดีกว่า
อ๋อทำแบบเป็นเป็นปอเนาะ
บังคับให้เด็กไปโรงเรียนเหมือนกับโรงเรียนรัฐบาลโดยทั่วไปเก็บค่าเทอมแพงๆมีบรรยากาศที่แข่งกันเรียนไม่เราไม่ทำดีกว่า
ไม่ชอบแบบนั้น
อันอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองเนี่ยถ้าทำโรงเรียนเราอยากเห็นบรรยากาศของความร่วมไม้ร่วมมือกันของโรงเรียน
อืม
ไม่ใช่เปิดโรงเรียนขึ้นมาแห่งหนึ่งโรงเรียนเก่าที่เคยมีอยู่กลัวว่าจะมาแย่งลูกค้า
อืม
ก็พยายามที่จะไม่ให้เปิด
อืม
แทนที่จะเป็นความร่วมมือกลายเป็นความการแข่งขัน
อืม
ถ้าเปิดโรงเรียนบรรยากาศของการร่วมไม้ร่วมมือการช่วยเหลือการสนับสนุนและการส่งเสริมจะต้องเกิดขึ้น
ต้องเกิดขึ้น อืม ครับ
นี่เป็นเงื่อนไขนะก่อนที่ผมจะมาและเป็นความตั้งใจและก็คิดต่อไปอีกว่าถ้าเราเปิดโรงเรียนเราต้องเป็นโรงเรียนต้นแบบ
อืม อืม อืม
ที่กล้าคิดต่าง
นะ
และกล้าคิด ที่จะสร้าง ความเฉพาะ ที่เราสามารถทำได้
อืม
นะครับ ไปจนถึง ในเรื่องของ อีกเรื่องนะเมื่อกี้ค้างอยู่นะ
ความร่วมไม้ร่วมมือ
ร่วมไม้ร่วมมือ
ครับ
แล้วก็กล้าที่จะสร้าง
คิดต่าง
ความแตกต่าง
อืมอืม
นะครับและที่สำคัญมากที่สุด เราต้องสนับสนุนและส่งเสริมให้โรงเรียนมุสลิมเนี่ยผุดเป็นดอกเห็ดให้ได้
อืม
หมายถึงมีชุมชนมุสลิมที่ไหนจะต้องมีโรงเรียนที่สามารถช่วยเหลือและสนับสนุนดูแลลูกหลานมุสลิมได้
มีโรงเรียนที่นั่น
อันนี้เป็นเงื่อนไขสามอย่าง ที่ลงมาและก็สร้างให้ภารกิจเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
แสดงว่า แสดงว่าด้วยกับความคิดอันนี้เนี่ยนะฮะก็จะทำให้ให้โรงเรียนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด
ครับ อินชาอัลลอฮ์
แล้วก็จะไม่ไม่แข่งขันกันด้วย
ร่วมมือกัน
จะร่วมมือกันด้วยจะร่วมมือกันในการพัฒนาหลักสูตร
เห็นว่าชุมชนไหน ใช่เห็นว่าชุมชนไหนมีความจำเป็นที่จะต้องมีโรงเรียน
นะฮะ อืม
แทนที่จะให้คนในชุมชนคนที่มีความพร้อมโต๊ะครู
มาเรียนที่นี่ เราไปทำโรงเรียนให้เลย
จะจัด จะไปจัดโรงเรียน
ไปเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วย
เราก็มีร่วมมีการร่วมไม้ร่วมมือและก็คิดกันแล้วก็หาทางที่จะไปสร้างโรงเรียนให้กับเขาเนี่ยยังไงแต่ไม่ใช่ของบริษัทนี้ไม่ใช่ของกลุ่มนี้ไม่ใช่ของคนนี้แต่มันมาจากการร่วมกันคิดร่วมกันคิด
ครับ อืม คนในชุมชน
ของคนที่ทำงานและมีฟิเกตมีการคิดถึงเรื่องเอาศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด
อื
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะที่ผมอยากจะนำเสนอ
ม ครับ
ถ้าถามว่าแล้วมาทำเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ
พอลงมาทำเนี่ยทำอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งเลยนะแล้วก็ถือว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในระดับ เล็กๆนะ
อืม
ก็คือเราเกิดเครือข่ายบูรณาการอิสลามอันดามัน
อืม
นะครับซึ่งก็ ก็เกาะเกี่ยวอยู่กับเครือข่ายอื่นๆแต่สิ่งที่เราทำและพยายามให้เป็นแบบอย่างให้ได้นะครับนั่นก็คือว่าการเป็นเครือข่ายไม่ใช่รอเงินจาก
อืม ส่วนกลางเออ
ท้องฟ้าไหลลงมา
ครับ
หรือรอกลุ่มทุนใหญ่ไหลลงมาแต่เราบอกว่าในสิ่งที่เรามีเนี่ยอะไรมั่งที่เราจะสามารถ
อะไรคือต้นทุนของชุมชน
จ่าย เพื่อ ใช่ ต้นทุนของชุมชนต้นทุนของโรงเรียนต้นทุนของแต่ละที่ที่จะเอามาวางไว้ตรงกลางและก็สนับสนุนให้เครือข่ายมันเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้
อืม น่า
และ เป็นกองทุนแห่งความมั่งคั่งที่จะสนับสนุนให้กับครูบุคลากรเป็นสวัสดิการอะไรต่างๆต่อไปหรือถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างโรงเรียนแห่งใหม่เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะเอาไปลงทุนเพื่อให้โรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาให้ได้ต่อไปในอนาคต
อืม อ๋อคือเป็นพี่เลี้ยงทั้งองค์ความรู้เป็นพี่เลี้ยงทั้งเงินทุนหมุนเวียน
อินชาอัลลอฮ์ ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์มาทำดีละนะครับ
อันนี้เรื่องเรื่อง เรื่องดอกเห็ดเนี่ยเราตอนนี้เหมือนกับว่า
ว่า
ยังยังไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทุกสิ่งที่เรามีทั้งเอกสารการจัดตั้งการอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้ดูเหมือนจะยาก
อืม
เราจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยง่ายถ้าเขาพร้อมที่จะทำนี่เบื้องต้นนะแต่ว่าเรายังคิดไปจนถึง
อืม
เอ่อเกิดโรงเรียนแล้วมาอยู่ในเครือข่ายก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็สนับสนุนร่วมงานด้วยกันเดินไปด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็พยายามทำอยู่
อืม โอเค
พอมาต่อว่าโรงเรียนแตกต่าง
อือฮึ
สิ่งที่เราพยายามทำถ้าคุณบุคลีเห็นนะ
ครับ
ว่าโรงเรียนเราเนี่ยไม่ได้เป็นโรงเรียนใหญ่โต
อืมแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นนะ
เอาเนื้อที่
อืม
เออเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่ไม่โรงเรียนเรามีแค่ห้าไร่
ครับ
มีเด็กก็อยู่แค่สามร้อยสี่ร้อยคน
ครับ
แต่สิ่งที่เราสร้างและคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นและ เป็นประสบการณ์จากที่อยู่ในวงการสื่อด้วยเนี่ยก็คือ เรากำลังเตรียมคนไปสู่สาขาอาชีพที่สำคัญในอนาคตนั่นก็คือคนที่จะอยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของคนทำสื่อ
อืม ครับ
มุสลิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นความตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้น
ครับ
อันนี้ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวท่านผอ.
ครับ
นะฮะก็จะได้แลกเปลี่ยนแนะนำเสนอต่อไปให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังด้วย
อาจารย์ดุรามาน ครับ ครับอาจารย์ดุรามานครับโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะฮะมีกี่ช่วงชั้นมีเด็กนักเรียนกี่คนแล้วทำไมโรงเรียนที่อยู่ใน บรรยากาศที่ล้อมไปด้วยเขาแบบนี้ถึงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสื่อเป็นของตัวเองเหลือเกินครับอาจารย์ครับเชิญฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นนิดนึงนะครับเกี่ยวกับว่าผมมาอยู่ในวงการการศึกษาตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะ
ครับ ครับเชิญฮะ
เดิมๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นทั้งครูเอกชนนะฮะเป็นทั้งวิทยากรอิสลามศึกษา
ครับ ครับ
เป็นทั้ง ครูโรงเรียนรัฐบาลก็เป็นมาแล้วนะครับและ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นผอ.เนี่ยนะครับผมก็ทำเป็นนักวิชาการศึกษาซึ่งก็บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการเรียบร้อยนะครับก็อยู่ตรงนั้นรวมๆแล้วนะครับผมอยู่ในวงการการศึกษามาประมาณ
อืม
สิบกว่าปี
ครับ
ครับผมก็ผมก็ ถือว่าอัลลอฮ์คงจะให้เดินมาทางเรื่องของการศึกษา
ครับ
ก็เลยหลังจากนั้นก็นั่งคิดนะครับว่าเราทำงานด้านการศึกษาเนี่ย แต่ว่าในวงการการศึกษาของมุสลิมเราเนี่ย ยังค่อนข้างที่จะ ตกต่ำนะครับตกต่ำอยู่นิดนึงนะครับเราก็ควรจะมาปรับปรุงเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าต่อไปเมื่อถึงวันหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ไม่ไม่นานนะฮะวันที่เราต้องสูญสิ้นไปจากโลกนี้นะฮะเราก็จะมีคำคำตอบที่จะไปตอบกับพระองค์อัลเลาะห์ได้นะครับทีนี้ ถามประเด็นเมื่อกี้ว่าเปิดกี่ช่วงชั้นนะครับ เดิมๆเนี่ยนะครับตอนที่จะเปิดโรงเรียนเนี่ยเราคิดกันนานมากครับคิดกันนานมากว่าจะเปิดกี่ช่วงชั้นดีเพราะว่าด้วยความพร้อมเนี่ยถือว่า ถ้าคอยให้พร้อมเนี่ยในวงประชุมเนี่ยถือว่าเราไม่มีความพร้อมเลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับไม่มีความพร้อมแต่ว่า
วงประชุมนี่มีทุนตั้งต้นแค่แสนเดียว
อืม
ครับผมทีนี้เหมือนที่ท่านผู้จัดการบอกนะครับเรามีทุนตั้งต้นแค่ นิดเดียวคือแสนเดียวถือว่าน้อยมาก <laughs> น้อยมากแต่ทีนี้เนี่ยก็ถกกันในวงประชุมว่าเราจะเปิดกี่ชั้นกี่ระดับนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอยากจะเปิดเฉพาะอนุบาล
อะไรไม่ได้
แต่พอคิดไปคิดมา ถ้าเกิดเราเปิดเฉพาะอนุบาลเนี่ยนักเรียนชั้นระดับประถมที่เขาเสียโอกาสนะครับในช่วงนั้นก็เลยบอกว่าเปิดทั้งสามระดับ
อืม
นะครับด้วยใจครับมัธยมด้วยเลย
มัธยมด้วย
ก็คือเปิดทั้งสามระดับไปที่เขตพื้นที่เขตพื้นที่อึ้งเพราะว่ามันน้อยมากที่จะมีโรงเรียนที่กล้าที่จะเปิดทั้งสามระดับ
ครับ
เขาก็ คาดหวังว่าโรงเรียนคงคงจะพร้อมนะครับเราก็บอกว่าเราก็บริหารความคาดหวังเขาเลยว่าโรงเรียนเราไม่พร้อมแต่ใจพร้อมทุกคนพร้อมนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ไปคุยพอดีว่าท่านหัวหน้าของสชในขณะนั้นนะครับ
ส
ท่านก็
สสชคือ
สชคือสำนักงาน
ครับ
คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
เสริมการศึกษา เอกชน
เอกชนอ๋อ
ครับผม นะ จังหวัดกระบี่ของเรานะครับซึ่งเราเรียกกันในนามของโกป๊อกนะครับ
ครับ
กป๊อกในขณะนั้นท่านบอกว่า ถ้าโรงเรียนท่านพร้อมเนี่ยทางสชก็พร้อมเพราะเขาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยรัฐบาล ที่เราเห็นนะคือร้านคาราโอเกะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดแต่ทำไมเรื่องของการศึกษาทำไมมันยากเย็นที่จะเปิดโรงเรียนแต่ละ
อื ม
โรงเนี่ยมันยากเย็นเขาบอกว่าไม่ต้องทำให้ยากทำให้ง่ายที่สุดนะครับในขณะนั้นเนี่ยเปิดเริ่มต้นด้วยนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ครับ
ทั้งสามระดับนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนเราก็ทำดีละถือว่าพอไปได้นะครับก็ทำกันมาเรื่อยนะครับตอนนี้นักเรียนก็สามร้อยกว่าคนแล้วฮะเกือบจะสี่ร้อย
ครับ
นะครับทีนี้ <coughs> หลังจากนี้นะครับถามว่า โรงเรียนของเรามีอะไรเป็นจุดเด่นใช่ไหม โรงเรียนของเราเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนเล็กๆเหมือนที่อาจารย์ปริอาซากีหรือว่าผู้จัดการของเราได้พูดนะฮะ โรงเรียนเล็กๆแต่ว่าเราทำยังไง ให้เล็กๆนี้เนี่ย มีแต่เนื้อเนื้อ
อืม
นะฮะเนื้อเนื้อขอเนื้อเนื้อทำอะไรก็ได้นะครับผลิตไปสู่ระดับสูงขึ้นแต่ว่าให้เด็กเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งหมด
ครับ
นะครับมีประสบการณ์อย่างเช่นเนี่ยการทำสื่อเนี่ยเดิมๆเนี่ยนะครับคำว่าสื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลมากนะ
ค่อนข้างจะมองภาพไม่ค่อยเห็นอืม
โรงเรียนที่จะทำสื่อเนี่ย หนึ่งการที่คนจะทำสื่อต้องนึกถึงอุปกรณ์ละ
อืม
ใช่ไหมครับนึกถึงอุปกรณ์แต่พอดีว่าศิษย์เก่าของอาจารย์ซากี
ครับ
นะครับอาจารย์ดุรีเนี่ยนะครับก็ก่อนที่หน้าที่จะเปิดโรงเรียนเนี่ย อาจารย์ดุรีก็เอามาช่วยในค่ายที่โรงเรียนของเรา ทุกปีนะครับมาช่วยทุกปีแล้วก็หลังจากนั้นก็ ติดใจเรื่องของบรรยากาศ ติดใจเรื่องของบรรยากาศแล้วก็
ไม่ยอมกลับบ้าน
ใช่
<laughs>
บรรยากาศที่แหลมสักแห่งนี้นะครับก็เลยคิดด้วยว่าจะอยู่ร่วมต่อสู้กับเราในเรื่องการเปิดโรงเรียนนะครับจะแหวกขวากหนามไปด้วยกันนะครับก็เลยคิดกันนะครับซึ่งอาจารย์ดุรีเนี่ยก็มีความ ชำนาญในเรื่องของสื่อก็ลองนะฮะชุดแรกเนี่ยลอง ลองเอาเด็กไปถ่ายปรากฏว่าได้การรับการตอบรับอย่างดีนะครับ
อืม
ได้ไปถ่ายถึงระดับท่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็คือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปถึง
อ๋อ ครับ
ช่วงที่ท่านจุฬาราชมนตรี
อืม
นะครับรับตำแหน่งใหม่ๆนะครับก็ได้ไปถ่ายท่านดรสุรินทร์พิสุวรรณในขณะนั้นเป็นเลขาธิการอาเซียนก็เคยไปถ่ายมาทั้งหมดทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจแล้วก็
ครับ
ดูอาที่สำคัญ
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับทุกอย่างที่เริ่มต้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดโรงเรียนการทำอะไรต่างๆถ้าเราเนียดดี
ครับ
น่าจะไปได้ดี
ครับผม
ทีนี้ ของเรานะครับก็ถ้าทำอะไรแล้วอยากจะให้เด็กได้ทำจริงๆนะครับเลยเกิดเป็นคำขวัญสั้นๆของทำทีวีคือทีวีที่เด็กได้ทำซึ่งเราเนียดว่าอย่างนั้น
ครับ อืม
นะครับผม ทำดีละ
อ๋อเลย ครับผม ก็ นี่คือนะฮะเป็นคำสัมภาษณ์ของท่านผู้บริหารโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิทั้งสองท่าน ซึ่งผมหวังว่านะฮะ ความตั้งใจของท่านนะฮะจะไปสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าไปกระตุ้นเตือนให้ผู้ที่มีส่วนในวงการการศึกษาของมุสลิมนะฮะให้หันกลับมามองคำว่าคุณค่ามากกว่าคำว่ามูลค่า ซึ่งจะจะจะทำให้นะฮะ เกิดอะไรดีๆกับเยาวชนมุสลิมของเราต่อไปในอนาคตมากมายเหลือเกินครับ ผมบุคลีเรืองป่าจะต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยภารกิจอันนี้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอิดริสสุทัศนศึกษาถ่ายภาพบุคลีเรืองปราดรายงานครับ